ที่ขอร้อง หมายถึงแม็กของเรานะ น่าจะได้เวลาโตแล้วนะ ผมไม่สนแล้วไอ้ให้กดให้ตรงตามขีดสีแดงเนี่ย ตีได้แล้วก็อย่าตายก็พอประเด็นประเด็นประเด็น โอ้ยไม่ดีเลยไม่ดีเลยไม่ดีเลย เข่าร้ายอย่างไงถ้าโดนตบอีกทีนึงเนี่ยคือ คือตาย ตายจริงๆนะ ตีเราร้อยเท่าไหร่วะ ผ่านแล้วเราตอนนี้ มันแบบสองทีไงสองทีติด อะไรทำมากนะ hard ด้วยไม่ใช่ normal นะเว้ย เห็นตัวเลขตีก็น่าจะรู้ดิ โอ้ยการกินยาต่อหน้าต่อหน้าบอสเป็นเรื่องที่งี่เง่าที่สุด ทำอะไรนะเอาโป้หน้ารอดไปก่อนโอ้ย มันก็เจ็บนะเว้ย ตายนักเรียนนะผมไม่ต้องไปตรงนรกได้ยังฮะ เอ้ยเอ้ย เออ เนี่ยกูอยู่ท่าเนี้ย หอนมันไม่เป็นไรหรอกนะ เป็นอมตะตอนเรียกแม่ เลือก หนีเด้ เฮ้ย โอ้ยมันจะตายได้ยังวะ เดี๋ยวสวัสดีครับ อุ้ยสองที่เลยเหรอ คือแบบบอสตัวนี้เราไม่ค่อยไม่ค่อยจะได้ลงไงคือแบบอะไรนะ ถ้าลงบ่อยๆก็รู้แล้วว่ามันจะตีอะไรยังไงเมื่อไหร่ แต่ตอนนี้เราไม่รู้ไง อยู่หลังต้นไม้ก่อนโอ้โห ตายไม่ดีเลยว่ะ ตายแค่นั้นแหละ เวลาไม่ห่วงหรอก อ่าฮะอ่าแหลกทั้งนั้นสองนาทีโอ้ยเถือก ใช้ขาหลังเลย เออจริงๆมันก็ใช้อยู่แล้วแหละคือเรื่องธรรมดาของมัน ตอนแกคำรามนี่แหละจะได้กินยาแหละ โหกระโดดไกลมาก ไปไหนแล้ววะ กระโดดมาใส่แน่นอนนะ ได้มันกูไม่เห็น ลูกศรทหารอยู่ตรงหน้าแล้วนะ โอ้ยเดี๋ยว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  แกบินได้เหรอวะถามจริง แม่งวิ่งเยอะอะถ้ามันอยู่นิ่งๆมันยังไงมันบิน กูรำคาญไม่ตรงนี้แหละบอสเนี่ย วิ่งไม่น่าจะแน่อย่างนั้นเลยเดี๋ยวแม่ส้นตีนจริง พักส้นตีนทำไมอะน้อง อ๋อรู้ดีว่า ต้องเจอวิ่งไกลเอาแหลก เออเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีนึงเมื่อตอน ผลสรุปออกมาคือหมดเวลาก่อนนะ สภาพก็คือ ไม่ได้ตายนะหมดเวลาก่อนจริงๆ เนื่องจากเกิดอาการแหลกอย่างแรงเลยก็เลยต้องตัดทิ้งออกไป เลยไม่ได้เห็น ไม่ได้เก็บของตอนที่เจ้านั่นทำหล่นด้วยใช่ไหมแต่ว่าไม่เสียดายหรอกมัน ไม่ได้ไม่ใช่แลซะหน่อยนี่นะ นะ เอาเป็นว่าเราขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ รอสักครู่เหนื่อย อ้าวโหลดอีกอะไร